สวัสดีเพื่อนๆประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ค่ะแม่ๆแม้ว่าเมื่อคืนนะคะจะผิดหวังกันมากๆเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีการรอลุ้นค่ะสำหรับรางวัลแกรมมี่ว่าน้องลิซ่าจะมีชื่อเข้าชิงหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีนะคะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามีศิลปินอีกเยอะมากมายเลยนะที่ไม่มีรายชื่อค่ะตัวอย่างเช่นไทล่าเมแกนดิสตอเลียนนะคะคือเยอะมากๆที่ไม่มีรายชื่อแต่มีข่าวดีค่ะทุกคนล่าสุดที่แอดได้บอกว่างานยุโรป Music Award เนี่ยเขาจะมีการเปิดให้โหวตประมาณ 2 วันนะคะแล้วก็2รายชื่อสุดท้ายเขาจะมีการเปิดให้โหวตแข่งขันกันอีกทีล่าสุดค่ะน้องลิซ่าในสาขา Biggest Fans น้องลิซ่าผ่านเข้ารอบ 2 คนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆได้เข้าชิง 2 คนสุดท้ายนี่ก็คืออนิตานั่นเองเพื่อนๆคนที่มีข่าวลือว่าอาจจะมีการ collab เพลงกับน้องลิซ่านะคะโดยโปรดิวเซอร์ดีเจคู่หูดูโอชื่อดังท็อปสคิวลัสเอาละค่ะงานนี้มาแข่งกันฝากทุกคนเนี่ยเข้าไปโหวตกันที่ IG Story ของยุโรป Music Award กันนะคะและก็ Facebook ด้วยน้องลิซ่าได้เข้าชิง 2 คนสุดท้ายเข้ามาโหวตให้น้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะและก็หลังจากเมื่อวานเนี่ยทางค่ายลาวของน้องลิซ่านะคะก็บอกว่า fan meet เนี่ยมีเกมสนุกสนุกการแสดงสดแล้วก็อีกมากมายเพื่อนๆจะได้หวีดน้องลิซ่ากันแล้วนะคะสำหรับงานแรกนะคะงาน fan meet up ที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมตื่นเต้นไม่ไหวแล้วจ้าซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะแอดมาแจ้งข่าวดีก่อนนะคะน้องลิซ่าได้เข้าชิง Biggest Fans 2 คนสุดท้ายค่ะแม่ๆมาโหวตกันให้หนักๆเลยค่ะทุกคน